ครับผมก็วันนี้ผมปีเตอร์แพรนะฮะเราก็อยู่กันที่สยามนะฮะแล้ววันนี้เราอยู่กับงาน The New Philips Shaver นั่นเองนะครับผมบอกเลยว่ายิ่งใหญ่ามากๆนะฮะแล้วก็บริกาศอบอุ่นมากๆฮะดีใจมากๆ,ๆที่ได้มาร่วมงานนี้แล้วก็ที่สำคัญได้เป็นถึงกับเพรนของฟิลิปส์กันเลยทีเดียวะครับผมดีใจมากๆก็เป็นเกียรติมากะครับผมคนไวไม่บาดผิวคนไวไม่บาดผิวนะฮะแล้วก็ที่สาคัญ พกพาไปไหนมาไหนง่ายด้วยนะครับผมแล้วก็ต้อบอกว่าตัวซีรีส์ S 3 8 8 2เนี่ยตัวที่ผมได้มีโอกาสใช้มาเกือบค,ครึ่งปีแล้วนะฮะบ, mm hmm. บอกเลยว่าตอบโจทย์ทุกอย่างจริงๆไม่ว่าจะเป็นในการฟังก์ชั่นลิตีของเขาหรือว่าดีไซน์ถือปุ๊บเนี่ยผมรู้สึกว่ามีความพรีเมียมวัสดุที่แบบใช้แล้วเรารู้สึกว่าเราสามารถไว้ใจกับเครื่องกหนดอันนี้ได้แล้วก็เป็นตอนนี้ยกให้เป็นเครื่องกหนดคู่ใจเลยก็ว่าไทยครับผมใช่ ผมเองเนี่ยแหละคือโกน6โมงเช้า6โมงเย็นต่อเริ่มขึ้นแล้วใช่เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องมีเครื่องกนหนวดที่แบบว่าสามารถพกไปไหนมาไหนได้เพื่อที่เหมือนแบบว่าเอ้ยสมมติเรามีถ่ายกลางคืนต่อเน,นี้ยครับเราก็ต้องโกนเก็บความเรียบร้อยเพิ่มเติมนิดหน่อยอะไรอย่างนี้ซึ่งตัวนี้ผมว่าตอบโจทย์น,นครับใช่ใช่คืออย่างที่บอกไปนะครับจริงๆเรามี S 3อ S ่า S 1ด8 0ด้วยแล้วก็มี S3882 นะฮะซึ่ง2ตัวที่ต่างกันยังไงตัวตัวหนึ่งก็จะเป็นแบบเน้นความแบบดรูหรานะฮะเน้นความแบบว่าเรียกว่ามีมีดีไซน์อย่างที่ผมบอกแล้วก็ตอบโจทย์ในฟังชันนอลิตี้แล้วก็ความสวยงามแต่ตัวหนึ่งอะ่ะจะเน้นความเรียบง่ายแล้วก็เน้นความคุ้มค่าแต่ว่าฟังชันนอลเนี่ยแลก็คล้ายๆกันนะผมใชตมม่ตัวใบมีดอะไครอบครัอ๋อตัวตัวใบมีดอันนี้ผม พูดคาเทคนิคของผมจําคําเทคนิคได้ไม่เต็มทีแต่ว่าคือเขาบอกว่าตัวใบมีดหรือว่าตัวเทคโนโลยีเนี่ยเขามีตัวที่แบบว่าโกนแล้วจะเรียกว่าไงไม่ราคาเคืองต่อผิวอ่าแล้วก็ที่สาคัญตัว3ามแปดเนี่ยที่ผมชอบมากอย่างนึงเลยจุดเด่นของเขาคือเขามีเซนซิทีฟม d ดซึ่งคือเซนซิทีฟมอดคืออะไรมาดสาหรับคนที่แบบเป็นสิวง่ายหรือว่าแบบผิวอ่อนโยนอะไรอย่างเงี้ยครับก็คืออย่างตัวผมเนี่ยต้องแต่งหน้าบ่อยเช็ดหน้าบ่อยอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้น หมดเซนซุดหมดของผมเนี่ยก็คือตอบโจทย์ตอบโจทย์มากๆว่าเพื่อแบบขนมใบหน้าของเราอ่ะเนาะแล้วผมตัวตัวเครื่องทำความสะอาดง่ายมากๆครับสามารถเปิดฝามาเช็ดเช็ดได้แล้วก็สามารถเปลี่ยนใบมีดได้นะครับผมแต่ว่าตัวหนึ่งผมบอกเลยว่าโหนานะครับกว่าจะต้องแบบว่าเปลี่ยนใบมีดทีหนึ่งแล้วก็พูดถึงตัวแบตด,ด้วยก็คือใช้ได้ทั้งอาทิตย์ฮะไม่ต้องชาร์จใช่ใช่ว่าแบบตอบโจทย์จริงๆนะสำหรับตัวนี้แล้วผมก็ ฝากด้วยนะครับสำหรับฟิลิปส์เดนิลเชเ a อร์นะครับผมโดยเฉพาะรุ่น S 3 8 8 2ปนะครับผมทดลองใช้ด้วยตัวเองแล้วรับรองเลยว่าตอบโจทย์จริงๆนะคือผมสังเกตเห็นวันนี้แฟนๆเนี่ยอาจจะเป็นแบบอุย้ยเป็นพี่ๆผู้หญิงเยอะน้องๆ้ผู้หญิงเยอะ,ออยอะแต่ผมคิดว่าไม่เป็นไรเราสามารถซื้อให้พ่อแม่เอ้พ่อแม่แม่ไม่ใช้ให้พ่อให้อานะให้ลุงให้แฟนได้ซื้อเป็นของขวัญให้กับแว่าเพื่อนๆที่เขาแบบต้องการที่จะดูแลตัวเองได้คน รับรองเลยว่าของละอันนี้หรือว่าโปรดัก์ชิ้นนี้จะไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมก็ฝากด้วยน,นะครับตอนนี้นะครับผมก็มีถ่ายละครอยู่เรื่องหนึ่งนะครับยังไม่สามารถบอกรายละเอียดได้นะครับต้องอุบไว้ก่อนแต่คิดว่าน่าจะได้ชมกันภายในปลายปีนี้แหละครับใช่เป็นเป็นละครที่แบบว่าค่อนข้างใช้ความสามารถของผมอีกในอีกแนวหนึง่งมีหลายบทบาท มีหลายหน้าที่แล้วก็มีหลายสกิลที่ทําให้ผมต้องแบบเรียนรู้เพิ่มเติมมากขึ้นแต่ว่าแอบมันเกิดได้นึงเป็นแนวแบบพิเรียนร่วมสมัยมน่าสนใจน่าสนใจนะใช่ใช่แล้วก็ตอนนี้ก็เนี่ยครับมีอีเวนต์ให้ทุกคนติดตามอยู่เรื่อยๆนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะมีไปแฟนมิทนะครับที่แฟรงเฟิร์ตนะฮะแล้วก็มีที่บราซิลด้วยนะครับผมแล้วก็จะมะีแฟนไซ์ที่จีนนะฮะเรื่อยๆเรื่อยๆอยากให้ทุกคนแบบว่าติดตามไปเรื่อยๆนะครับ ใช่ถ้ามีโอกาสก็มาเจอกันได้ส่วนตัวผมเองก็จะตั้งใจทํางานผลิตผลงานให้เดียวมาที่สุดอย่างเต็มที่เลยสำหรับทุกคนเอให้ทุกคนหา้จุดจุดกันด้วยที่ไหนครับพี่ต่างประเทศเหรอครับอ่าก็มีอย่างเช่นของแฟรงเฟิร์ตเนาะเราแอบมีเซอร์ไพรส์ในการที่จะร้องเพลงอ่าร้องเพลงอะไรยังไงเพลงไหนเนี่ยเดี๋ยวต้องให้ทุกคนรอติดตามนะครับผมแล้วก็บางประเทศเนี่ยก็เดี๋ยวจะมีเหมือนแบบว่า ของขวัญเล็กๆ,ๆ,ๆน้อยๆอาจจะเอาไปแบบแบบจกจ่ายบ้างแต่อันนี้เดี๋ยวต้องขอคิดดูก่อน mm hmm. ใช่ครับผมแต่ว่าที่ผมว่าที่เซอร์ไพรส์มากกว่าก็คือแฟนๆเขาชอบเซอร์ไพรส์เราซึ่งมันเป็นสิ่งที่แบบผมรู้สึกว่าน่ารักมากๆในการไปแต่ละครั้งรู้สึกแบบว่าซีรีส์ของเราแล้วก็เรื่องไหนงานของเราตอนนี้มันได้ถูกกระจายไปทั่วโลกแล้วรู้สึกแล้วแล้วมันสามารถรีเลทได้กับคนทั่วโลกตรงนี้ผมรู้สึกว่ามันทำให้เรามีกำลังใจในการทำง,งานมากๆม mm ีอะไราบอกว่า ว้าวเลยเหรอครับจริงๆผมก็ว้าวทุกอย่างนะฮะคือ,อถ้าอย่างง่ายๆก็คืออย่างพวกของขวัญที่เขาให้มาแต่ละครั้งไงครับส่วนมากจะเป็นงานแทนคราบทั้งหมดเลยหรือว่าจะเป็นของขวัญที่เขารู้ว่าตัวผมอะได้ใช้แล้วก็ชอบแน่ๆซึ่งตอนนี้ผมเห็นได้ถึงความใส่ใจของเขาแล้วทําให้ mm hmm. ผมรู้สึกว่าเออเหมือนเราเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วก็เราเทคแคร์ซึ่งกันและกันในด้านความรู้สึกผมก็ตอบแทนเขาด้วยแบบอาง,งานที่เราตั้งใจเขาก็สปอร์ตเราใน หลายๆได้พวกความว้าวหรอก็จะมีบางคนเหมือนแบบเอาจริงนะแค่คือแค่คือเหมือนเขามาพูดคุยกับเราแล้วบอกว่าเออเขาได้ดูซีรีส์เราแล้วเขาแบบมีกําลังใจในการทํางานมีกําลังใจในการใช้ชีวิตแค่นี้ผมถือว่าเป็นควัมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับผมละใช่แค่นั้นเลยดูใจมากๆครัสำหรับนักแสดงศิลปินคนหนึ่งที่ ผลงานที่เราทําออกไปด้ยวยความตั้งใจแล้วผลงานนั้นมันมันให้มากกว่าความเป็นตัวเทอมันให้กําลังใจเขามันให้อ่าบทเรียนอะไรเขาสักอย่างตรงนี้ครับสัมผัสผมคิดว่าตรงเนี้ยดีดีมากๆแต่ถ้าเกิดถึงความน่ารักนาอะไรอย่างหนึ่งในการแถมเขาจะมีอ่าแฟนคลับอินเอร์แฟนหลายๆคนที่ร้องเพลงซีรีส์แล้วแบบเป็นคนญี่ปุ่นเป็นคนจีนอย่างเงี้ยแล้วร้องออกมาแบบได้น่ารักามากๆซึ่งตรงเนี้ยผมว่าเออน่ารักดีน่ารัก,รกด,กดีใช่เก่งมากเก่งมาก เขมีความแบบตั้งใจนะมีความตั้งใจก็ดูเขาครับอะไรนะพี่อ๋อใช่ใช่คืออทุกวันนี้ผมรู้สึกว่าทุกวันใหม่ที่ผมมีโอกาสได้ลืมตาตื่นขึ้นมานะผมรู้สึกว่าผมตื่นเต้นกับทุกวันแล้วก็แอบแบบว่ากดดันตัวเองน้อยๆว่าแบบ เอ้ตอนนี้เราเหมือนเราได้ก้าวเข้าสู่อีกขั้นหนึ่งในวงการในฐานะนักแสดงแล้วการที่เรามีคนมาสปอร์ตมากขึ้นตรงนี้มันทําให้เราต้องกระหนกเลยอยู่เสมอว่าเออทุกอนี้งเรากำลังทําอะไรอยู่แล้วเราต้องอวางแผนยังไงกับชีวิตต่อไปเพื่อแบบว่าให้ทุกการสปอร์ตที่เราได้รับมาเนี่ยมันเรียกว่าไงมันได้ถูกตอบรับอย่างมากที่สุดอย่างเงี้ยครับแล้วก็พยายามจะไม่ลืมลืมการเป็นปีเตอร์แพน การที่แบบมีความสดใสแล้วก็ได้ได้ได้เทคแชร์ได้พูดคุยกับทุกคนแล้วก็ที่สำคัญคือพยายามจะแบบว่าบาลานซ์ตัวเองไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของครอบครัวในเรื่องของางานอะไรก็พยายามยจะบาลานซ์มันได้มากที่สุดแต่ทุกวนันนี้บอกเลยว่าเอนจอยกับการที่ทํางานแล้วก็ได้ออกมาเจอับกคนแบสม่ำแบบขอบคุณงานก็ฝากงานนี้ด้วยนะครับผม ครับก็ฝากด้วยนะครับสำหรับปีเตอร์แ plan นะฮะก็ยังจะมีอีเวนต์นะครับมีงานมีละครให้ทุกคนได้ติดตามอยู่เสมอนะครับติดตามได้ทาง IG เลยนะครับปีเตอร์แ plan เดอะเซตอันเดอร์สแล้วก็ฝาก YouTube ด้วยเนาะจะลงคลิปอยู่เรื่อยๆให้ทุกคนหาคิดถึงอย่างแน่นอนปีเตอร์แ plan K นะครับผมแล้วก็ที่แน่นอนที่สำคัญสุดเลยนะฮะฟิลิปส์เดนิลเชเวอร์สนะครับผมยังมีจัดงานอยู่ตรงนี้อีกหลายวันเลยนะครับอยากให้ทุกคนคอยมาติดตามนะฮะพาพ่อมาพาเพื่อนมาพา น้ำพาอามานะครับลองดูบอกเลยว่าโปรดักตรงนี้ไม่ผิดหวังยงแน่นอนนะครับทุกคนฝากด้วยนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ,บค,ครับผมค,ครับ ครับ